คนที่สองนี่แซ่บกว่าทุกคน คนที่สองเนี่ยเป็นพี่ท่านหนึ่งที่แบบ ตอนได้คุยกับพี่เขาอะหรือแบบ ฮะ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมใครเคยเล่นฮูลาฮูปบ้าง พี่คนนี้เด้อเล่นฮูลาฮูปแบบย่อเข่าอะ squat ฮูลาฮูปได้ด้วยอะเดี๋ยวเรามาเจอพี่เขาเลยดีกว่าพี่วี
มาแล้วค่ะ
เอ๊ เดี๋ยวให้พี่วีแอบนั่ง social distance นั่งห่างกันนิดนึงนะพี่นี่ดูลุกดูลุก
ค่ะได้ค่ะ
ดูลุกดูลุก เป็นไงถ้าคุณแม่อย่าแพ้พี่วิบางใหญ่
ใช่ค่ะ
โอเคพี่วิแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อวลีรักษ์ชัยอิสรารักษ์ค่ะชื่อเล่นวีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พี่วิทำอะไรอยู่คะ
อาชีพของพี่ก็คือค้าขายค่ะขายสลัดค่ะขายมันทุกวันเลยค่ะ
โอ้ขายทุกวันเลย
ค่ะ
ขายที่ตลาดบางใหญ่
ใช่ค่ะตอนเย็นค่ะ
แสดงว่าพี่กับพี่โสเป็นแก๊งเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นแก๊งเดียวกันเป็นแก๊งสเตอร์สาวเลขอะไรนะพี่ชู
เลข5ค่ะ
เลข5นะคะทุกคนสาวเลข5โอเค
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่รู้จักรีบอลได้ไงอะคะ
พี่รู้จักรีบอลได้ยังไงพี่รู้จัก รีบอลคำว่ารีบอลมาก่อน
อ๋อ
รู้จักแค่นี้
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ๋อโอเคแต่ก่อนที่จะมารู้จักรีบอลต้องบอกก่อนว่า ถ้าอะไรทำให้พี่มาเจอรีบอลหรือทำอะไรพี่มาตามหาคำว่ารีบอลดีกว่า
ค่ะ อะไรทำให้ตามหารีบอล พี่ป่วยกระทันหันค่ะ พี่ป่วยกระทันหันคือตื่นเช้ามาพี่นอนหมดแรงไปเลย
หมดแรงไปเลย
หมดแรงไปเลยไม่สามารถเดินได้
อ้าวแล้วพี่ขายของไงอะ
ก็หยุดขายกระทันหันไงคะ
แต่ว่าตอนนั้นที่พี่มีปัญหาสุขภาพในระดับที่แบบยืนเดินไม่ได้นี่คือน้ำหนักตัวเท่าไหร่นะพี่
ค่ะ 62.5ค่ะ
เดี๋ยวนะทุกคนให้ดูก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่คือน้ำมนต์ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะให้ดูใกล้ๆนี่ คือถ้าบอกว่ารุ่นเดียวกันนะก็ได้นะจริงๆพูดเลยนะคะอ่ะไปต่อจ้ะพี่คือพี่ลุกขึ้นอยู่ดีๆก็วันหนึ่งก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ค่ะเวลาเดินเดินยังไงรู้ไหมคะ
เนี่ย
ขาหนึ่งข้างเดินค่ะแล้วต้องลากขาอีกข้างลงไปค่ะ
เฮ้ย
ไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำไปทำอาหารทานเองค่ะ
เฮ้ยเพราะอะไรอะคะ
ค่ะอยู่อย่างเงี้ย ก็หัวเข่าค่ะ
หัวเข่า
หัวเข่ามันเวลาเดินแล้วมันขัดกันมันเจ็บ เราก็เลยต้องเอาข้างที่เจ็บเนี่ยลากไป
โอ้ยอ๋อแต่เข้าใจได้เพราะตอนนั้นพี่หนัก70ถูกปะ
ค่ะ 62.6ค่ะ
62.6 สูงเท่าไหร่คะพี่คะ
ค่ะ สูง156เองค่ะ
เพื่อนๆคะสูง156หนัก 62.6
ค่ะ
เอามือทาบอกแล้วร้องว่าอุตะ
ค่ะ
โอ้ พอพี่มีอาการแบบนี้แล้วพี่รักษายังไงบ้างในช่วงแรก
ช่วงแรกก็คือพี่นอนอย่างเงี้ยนอนหมดแรงอยู่อย่างเงี้ย3 วันเต็มๆพอครบ3
อ๋อ
วันถึงมีแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ
อือฮึ
ไปหาหมอค่ะ
ค่ะ
ไปหาหมอหมอให้ยามาทาน7 วัน
โอ้
พอทานครบ7 วัน ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีแรงเหมือนเดิมไม่สามารถไปขายของได้
อ๋อ ก็คือเท่ากับว่ารักษารวมมา10
ตอนนี้
วันละ
ใช่ค่ะตอนนี้เราจะตามหาคำว่ารีบอลแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่รู้จักรีบอร์นมาก่อนไหม
รู้จักคำว่ารีบอลเฉยๆค่ะ
อ๋อรู้จักรีบอร์นแต่
แต่ไม่สนใจรายละเอียด
ก็คือรู้จักแต่รู้จักคำนี้
คำว่าใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
รู้ว่าคำว่ารีบอลคืออาหารเสริมชนิดหนึ่งแค่นี้
อ๋อ
แต่ไม่สนใจ
แล้วทำยังไงถึงได้มารู้จักมันจริงๆว่ามันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงพี่
ก็เราป่วย
อืม
แล้ว3 วันที่เรานอนหมดแรงใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็จะมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มาดูเปิด YouTube ดู
อืม
ไปเจอโปรแกรม
ใน YouTube
ใน YouTube ที่พูดว่า
อ่า
ตัดส่วนเกินเพิ่มส่วนขาด
ค่ะพี่
ในนี้ เราก็รู้ว่า อาหารเสริมแบบนี้มันไม่สามารถไปซื้อได้ตามท้องตลาด ทำไงดีล่ะพี่ก็ไลน์ไปหาเพื่อนซีค่ะเพื่อนซี
อืม น้องมีเพื่อนสี
ใช่ค่ะเพื่อนซียังอยู่มาเป็น10 ปีค่ะ
เพื่อนเพื่อนทางบ้านเข้าใจคำว่าสียำปึกใช่ไหมคะมันจะต้องแบบว่าสนิทแบบสุดๆนะคะคำนิยามคือเผื่อแบบเราเจอเด็กเจนใหม่นะคะเจนน้ำมนต์กับเจนพี่เขาจะเข้าใจคำว่าเพื่อนสนิทนั่นแหละเออ
ใช่ค่ะ
เพื่อนสียำปึก
พี่ก็ไลน์ไปหาเขา
อืม
เขาชื่อเอี้ยงค่ะ
เอียง
ค่ะ
มาละคุณเอียง
ค่ะเอี้ยงรู้จักยี่ห้อนี้ไหม
เออ
รู้จักค่ะพี่
เออ
พี่ก็ถามต่อไปว่า สมัครได้ที่ไหนคะ
อืม
เอี้ยงก็ตอบเอี้ยงตอบมาแบบ ถูกใจเต็มร้อยมากเลย
ว่า
สมัครที่หนูนี่แหละค่ะ
สบายใจละ
โดนใจมากเลย
เออ
ทีนี้ว่าแล้วเอี้ยงสมัครต่อจากใครอ่ะถามเพื่อความมั่นใจ
เออ
เอี้ยงบอกสมัครกับพี่เลียวค่ะ แล้วก็ถามต่อว่าแล้วเลียวอยู่ที่ไหนอ่ะ
คนในตลาด
ก็ขายของอยู่ในตลาดกลางคืน
อ๋อ
ร้านไหนอ่ะแล้วพี่จะไปเจอได้ยังไงอ่ะเจอไม่ได้ค่ะโดนล้อลวดหนามค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โควิดเข้าค่ะตลาดบางใหญ่ใครๆก็รู้จักว่า รู้ว่าโดนล้อมลวดหนามค่ะ
แล้วใช้เวลานานแค่ไหนวะจะได้เริ่มทดลองใช้รีบอร์นนะพี่
ก็ สมัครเลยค่ะทางโทรศัพท์ติดต่อกันทางโทรศัพท์ค่ะ
โอ้โหจริงเหรอพี่
ค่ะเพื่อนซียังต้องการอะไรอ่ะพี่ให้หมดเลยค่ะจะ
อืม
เลขบัญชีเอาไป
อืม
บัตรประชาชนเอาไป
ค่ะ
สมัครให้ที คือพี่ป่วยพี่ต้องการด่วนที่สุด
ก็คือว่ากันง่ายๆเราเป็นคนป่วย
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยแหละช่วยเราได้
มันช่วยได้ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็คือต้องการด่วนที่สุดเยี่ยมจัดการให้พี่เลยเยี่ยมก็สมัครให้
แล้ว แล้วพอพี่เริ่มใช้รีบอร์นจริงๆพี่ใช้รีบอร์นกี่เดือนแล้วมีการเข้าโปรแกรมอื่นๆเพิ่มไหมคะพี่
พี่ใช้รีบอล4 เดือน
ค่ะ
ที่สมัครไฟโยแฟตด้วยค่ะ
ก็คือพอพี่เริ่มใช้รีบอร์นก็เข้าคอร์สไฟแฟนด้วย
ใช่ค่ะซื้อชุดแรก เดียวชวนเข้าไฟโยแฟตเลยค่ะ
โอ้ ดีจังเลย
ถามว่า ทำไมพี่ถึงตอบตกลงเข้า Fight Your Fat
ใช่หนูกำลังจะถามหนูชอบมากเลยพี่รู้ใจหนูอ่ะ
ชอบ พี่ชอบความท้าทายแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเป็นคนแบบรักความท้าทาย
ใช่ค่ะเพราะและอีกอย่างหนึ่งรู้ว่าถ้าเราเข้าคอร์สการแข่งขัน อะไรสักอย่างเนี่ยมันทำให้เราอะได้ผลลัพธ์ที่เร็วขึ้น
อือฮึ
มีระเบียบวินัยมีความรู้
ค่ะ
มีอะไรหลายๆอย่างให้เราทำ แล้วผลลัพธ์จะดีขึ้นแล้วก็จะเร็ว
ได้พี่บอกความประทับใจจากการเข้าโปรแกรมรีบอร์นบวกกับคอร์ส Fight Your Fat หน่อยอาจจะเล่าผลประกอบการหรือว่าผลประกอบการสับหนูก็คือผลลัพธ์อะพี่เป็นยังไงบ้าง
ผลลัพธ์ของพี่ก่อนเข้าใช่ไหมคะก่อนเข้า
ใช่ค่ะ
Fight Your Fat พี่มีน้ำหนัก 62.6 จบคอร์สแล้วพี่น้ำหนักอยู่ที่ 41.1 ค่ะ
41.1
ค่ะ
น้ำหนักเท่าหนูตอนม.3
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าพี่ลงมา10 กว่าโล
ใช่ค่ะ
แล้วเปอร์เซ็นต์ fat พี่ลงมาเยอะไหมคะ
เปอร์เซ็นต์ fat ก่อนเข้าคอร์สใช่ไหมคะ 41.5 ค่ะ
อืม
เยอะไหมคะ
เยอะมาก
ค่ะเยอะมากค่ะเยอะจนตัวเองก็ต้องตกใจอะค่ะพอจบคอร์ส4 เดือนใช่ไหมคะ เปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่ 25.3 ค่ะ
ลงมา 16%
ลงมา 16.2% ค่ะ
แต่ว่าความตื่นเต้นที่น้ำมนต์ได้มีโอกาสบวกลบคูณหารกับพี่ก่อนเข้ามาไลฟ์เมื่อกี้คือจำนวนเปอร์เซ็นต์ไขมันกับจำนวนไขมันน้ำหนักที่ลงเท่ากัน
ใช่ค่ะ
จากค่าเป็นคานิต้าโอ้โห
ไขมันที่ลงไปล้วนๆเลยค่ะ แต่กล้ามเนื้อพี่ก็ ยังเหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วย
จริงๆหนูทราบมาว่าพี่มีการดูแลตัวเองหลายรูปแบบมาเลยก่อนที่จะเจอบอลก่อนหน้านั้นพี่ดูแลยังไงบ้างแล้วมีสินค้าตัวไหนบ้างที่พี่ชื่นชอบ
ก่อนหน้าเข้าคอร์ส
ใช่
ก่อนหน้าเข้าคอร์สการดูแล
ที่มีสินค้าพี่ใช้สินค้าตัวไหนบ้างคะที่พี่ชอบอยู่ในโปรแกรมรีบอล
อ๋อ สินค้าที่ชอบแล้วก็ประทับใจตัวแรกคือออไรซ่าค่ะ
อืม
ที่จากความรู้สึกได้คือในสัปดาห์ที่2ที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราหายใจได้โล่งมันไม่อึดอัดในนี้
อือฮึ
ก่อนที่จะทานออไรซ่าใช่ไหมพี่หายใจได้หน่อยเดียวเหมือนมันแน่นอยู่ในอกพี่อะ
ค่ะ คือจังหวะตอนนั้นที่พี่ป่วยอ่ะก็คือร่างกายพี่รู้แหละว่าพี่ใช้ร่างกายพี่เยอะไป
ใช่ค่ะ
จนมันแบบสลวนไปทั้งระบบ
ใช่ค่ะ
พอได้ใช้รีบอลแค่2 อาทิตย์ก็รู้สึกได้เลยโดยเฉพาะหลังใช้ออไรซ่า
ใช่ค่ะ ว่า ใช่ค่ะหายใจแบบสะดวกโล่งอกอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะแบบเหมือนมันอัดเหมือนมันตันอยู่ในอกอะไรอย่างเงี้ยมันอึดอัดอยู่ในอกเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืม ได้ค่ะมีสินค้าตัวไหนบ้างนะคะที่พี่ชอบ
ก็ ตัวที่พี่ชอบคือพี่เป็นสายโปรตีนอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ก็จะชอบตัวนูติโป
อืม
ค่ะเพราะนูติโปเนี่ยมันสามารถ mix กับ อะไรได้อีกหลายๆอย่างมันทำให้เราอะ มันทำให้เราอ่ะได้กินนูติโปที่หลากหลายรสชาติ
ผสมอะไรบ้างพี่
ผสมกาแฟก็ได้ค่ะ
กาแฟก็ได้
ค่ะ ไปผสมกับชาเขียวมัทฉะก็ได้ค่ะ
ชาเขียวมัทฉะก็ได้
ได้ค่ะ ผสมกับเวย์ช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็น
ค่ะ ผสมกับเวย์สตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ
แสดงว่า Nutipo all you can eat ผสมได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อผสมแล้วเนี่ยค่ะ มันอร่อยถูกใจค่ะ
อืมรสชาติดีด้วย
ค่ะ ดีมากค่ะ ขอบอกค่ะ
จริงๆ คือถ้าเกิดไม่ติดช่วง social distancing นะคะ
ค่ะ
จะแบบอนุญาตให้แบบดูผิวพี่เขาใกล้ๆได้เลย
ค่ะ
แบบผิวสวยมาก คือ เอาจริงนะทุกคนไม่บอกว่าเป็นแบบหลักห้านี่ไม่รู้เลยนะคะอ่ะสุดท้ายพี่อยากให้พี่วิฝากอะไรถึงคนที่อยากเข้าคอร์ส Fight Your Fat หรือคนที่อยากดูแลตัวเองนิดนึงค่ะพี่
สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาสุขภาพหรือที่ยังไม่มีปัญหาสุขภาพ
อือฮึ ค่ะ
พี่ก็อยากให้หันกลับมาดูแลร่างกายตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง
จ้ะ
เพราะว่าร่างกายเราสำคัญนะคะ
ค่ะ
เราต้องใช้เขามานานกี่ปีแล้วแต่เราไม่เคยหันกลับมาดูเขาเลย
อืม
วันนี้ขอเชิญกลับมาดูแลตัวเอง
ค่ะ
ดูแลสุขภาพ
อ๋อ
ดีฝ่าไปให้หมอสั่งนะคะ
โอเคก็คือดูแลตัวเองก่อนที่หมอจะสั่งให้เราดูแลตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปต่อไหมพี่
ไปต่อแน่นอนค่ะ
ไปไหนคะพี่
ไป Fight Your Fat Season 11 ค่ะ
เดือนพฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
อ่ะชวนเพื่อนหน่อยชวนเพื่อนหน่อย
เพื่อนๆคนใดที่อยากลดไขมันอย่างถูกต้องนะคะ ขอเชิญค่ะ มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ
อืม
มาเป็น buddy คู่กันก็ได้นะคะรับรองค่ะสนุกและมีความรู้กลับไปใช้ได้ยาวนานตลอดไปค่ะ
สนุก ได้เลยนะคะก็ยังไงนะมนขอบคุณพี่วีมากเลยนะคะเพื่อนๆนะให้ดูหุ่นให้ดูหุ่น
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพี่วีถอยไปให้ดูหุ่นนิดนึงให้ดูหุ่นนิดนึงให้ดูหุ่นนิดนึง โพสต์นี่นะคะโอ้ยดูขาประชากรโลกไม่กอดเนเซ่จะดูอยู่ไหมจะดูขาพี่ๆเขาสิเป็นอะไรที่เราอิจฉามากๆนะคะโอ้ยขอบคุณพี่วีมากเลยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย